มาดูลูกปืนกันต่อนะคะ ตัวนี้ก็เป็นของโคโย อ๋อขออภัยค่ะ ตัวนี้เป็นของ เอ็น เอส เค นะคะ เอ็น เอส เค Japan ก็ เดี๋ยวมาแกะดูกัน โอเค ตับนี้แกะหรือยังอ๋อยังไม่มีแกะ ยังไม่มีตับที่แกะเลยนะคะ เดี๋ยว โอ้ ขออภัย ยังไม่มีตับไหนเปิดเลย นี่ค่ะ โอเค ลูกปืนนะคะ เราจะมาดูกัน number นะคะ number ของลูกปืน สองเก้า นะคะ สองเก้าห้าหก สองเก้าห้าแปดหก ทับ สองสอง นะคะ เดี๋ยวเรามาดู number ที่เขาตีไว้ ปลอกนอกกันก่อนนะคะ มาดูที่ปลอกนอกกันก่อน นี่นะคะ สองแปด เดี๋ยวนะคะ สองเก้าห้าสองสอง นะคะ สองเก้าห้าสองสอง ปลอกนอก สองเก้าห้า ทับ เนี่ยค่ะ สองสอง นะคะ สองเก้าห้าสองสอง นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตับในเขาก็จะตี number สองเก้าห้าแปดหก นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ค่ะ ตัวในของลูกปืน สองเก้าห้าแปดหก นะคะ สองเก้าห้าแปดหก ค่ะ อ่า จากนั้นเดี๋ยวเรามาวัดดูนะคะ หกสิบสาม มิลนะคะ หกสิบสาม มิล แล้วก็ปลอกนอกนะคะ ปลอกนอกของลูกปืน หนึ่งร้อยแปด มิลนะคะ ปลอกนอกของลูกปืน หนึ่งร้อยแปด มิล แล้วก็ความหนาของ ปลอกลูกปืนนะคะ อยู่ที่ สิบเก้า มิลนะคะ ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ มิลนะคะ ความหนาทั้งหมดของลูกปืน ยี่สิบแปด มิลนะคะ